สวัสดีค่ะ แม่บุญหลาย ฟืมทองค่ะ นี่คือบรรยากาศที่กลางท่งค่ะ ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดนาปังเด้อค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือหลังเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆ จ้ะ สภาพพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ต่อไปก็จะเป็นภาพที่หว่านข้าวหว่านน้ำเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ของปีที่แล้วเด้อจ้า เชิญรับชมกันได้เลยจ้า ข้าวนาปังค่ะ นาปังของปีที่แล้วจ้า เพิ่งหว่านไปยังบ่ทันได้ถึงเดือนดีปานใดค่ะ ก็งามค่ะ นี่ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกแน่ ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วจ้า นี่ก็จะประมาณเดือนกว่าๆ ค่ะ ข้าวนาปังเด้อค่ะนี่ เก็บภาพของปีที่แล้วมาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมจ้า ข้าวงามๆ ค่ะ นี่ก็ต้นพร้าวค่ะ ปลูกต้นพร้าวไว้นำคูนาค่ะ ก็เขียวงามสดชื่นจ้ะ นี่ก็เป็นกอไผ่ค่ะ กอไผ่ที่พ่อบ้านเพิ่นปลูกไว้ตามคูนาค่ะ ยามนั้นก็ออกหน่อดีดีจ้ะ สับกินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ แจกพี่แจกน้อง ไปวัดไปวาค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะปลูกไว้ตามคูนานี่แหละค่ะ ข้าวก็เขียวงามดีค่ะ บรรยากาศช่วงยามแลงๆ ค่ะ เย็นสบายสดชื่นตาดีจ้ะ ข้าวนี่ค่ะก็งามๆ ค่ะ ช่วงยามมื้อแลงจ้ะ นี่คือบรรยากาศข้าวนาปังเด้อค่ะ